สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับการสร้างเกมอย่างง่ายโดยใช้ GDevelop ไฟว์ ep ที่ สี่ นะครับ คลิปนี้เราจะทำให้ Object ตกลงมาจากข้างบนนะครับ และเมื่อ Object โดนตัวละครของเรา เราจะได้คะแนน แต่ถ้าไม่โดนโดนพื้นแล้วหายไปเราจะเสียคะแนนนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไง ก่อนอื่นแล้วก็ต้องเพิ่ม Object ของเราก่อนนะครับ ตั้งชื่อให้มัน โอเค เราไปตั้ง behavior ให้มันเป็น platformer character นะครับ จะได้ตกลงมาจากข้างบน และให้ติ๊ก default control ออกนะครับ ไม่เช่นนั้นเมื่อเรากดลูกศร Apple จะเคลื่อนที่ตามเราไปนะครับ จะเป็นยังไงลองดูกันนะครับ ลากออกมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันเคลื่อนที่ซ้ายขวาตามเรานะครับ เราต้องไปติ๊ก default control ออกนะครับ ทีนี้ไปที่ new scene นะครับ เพื่อให้ Apple เมื่อโดนเราแล้วให้หายไปนะครับเรากดไปที่ player แล้วเลือก collision นะครับ เลือก Apple ครับ แล้วกดโอเค ตรง action ที่เลือกเป็น Apple แล้วก็ delete object นะครับ โอเค รันดูนะครับ อ่า หายไปแล้วครับ แล้วก็ตั้งค่าให้ Apple ชนพื้น แล้วหายไปนะครับ โอเค delete โอเคครับ อ่า หายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะสร้างสกอร์ให้มันนะครับ กด add ไปที่ text ตั้งชื่อให้มันนะครับ score text score apply นะครับ แล้วลากมันเอาไว้มุมที่เราต้องการครับ แล้วก็ไปที่ event ของเราครับ เมื่อตัวละครชนกับ Apple ไปที่ Other Action นะครับ แล้วเลือก Variable เลือก Global นะครับ แล้วเลือก Value of a Global Variable นะครับ ตรงนี้ให้เราสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ เป็น score หรืออะไรก็ได้นะครับ กด Apply ครับ แล้วทีนี้เลือก score ตรงนี้ให้มันเป็น add นะครับ เมื่อชนเราได้คะแนนเพิ่มคือ add นะครับ value ก็คือบวกที่เท่าไหร่ เราจะให้เมื่อเราชน Apple เราจะได้ทีละห้าคะแนนนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ add action นะครับ เลือก score text เลือก modify the text นะครับ ตรงนี้ให้ตั้งค่าเป็น set to score บวก ข้างในนี้จะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แล้วก็บวก global ตัวนี้นะครับ ในวงเล็บจะเป็นตัวแปรที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ครับ คือ score นะครับ โอเคเลยครับ ที่ scene run ดูนะครับ อ่านะครับ ได้ ห้า คะแนนแล้ว แล้วทีนี้เมื่อตกพื้นให้ลบห้าครับ ก็จะเป็น variable เหมือนเดิมนะครับ global value นะครับ score ทีนี้เป็น subtract นะครับ ลบเมื่อตกให้ลบทีละ สอง นะครับ โอเค รันนะครับ อ๋อ ลืมนี่นะครับ score text modify set to value ก็เป็น score เหมือนเดิมนะครับ global ก็ปิดนะครับ โอเคเห็นไหมครับ ลบไปสองแล้วนะครับคะแนน ทีนี้เราทำให้มันตกมาทีละเยอะยังไงนะครับ ก็ไปก่อนอื่นต้องไปตั้งค่าเวลาให้ซีนก่อนนะครับ เป็น begin at the beginning of the scene นะครับ โอเค แล้วกด add action ไปนะครับ เลือก object ของเรา แล้วก็เลือก start or reset a timer นะครับ ตั้งชื่อให้มันนะครับ ที่เราจำได้นะครับ ผมก็ตั้งเป็น ที เอ นะครับ นี่มาจาก time apple โอเค นะครับ กด new event ไปนะครับ time นะครับ นี่ครับ เลือก value of a scene timer นะครับ กำหนดไว้ทีละกี่วินะครับ ในที่นี้เราจะ random เอานะครับ random float in range นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง วิถึง ห้า วิ คือหมายความว่า object ของเราจะสุ่มเกิดเป็นเวลาทุกๆ หนึ่งถึงห้า วิ สุ่มเอา หนึ่ง ใน ห้า วินะครับ แล้วก็ ที เอ นะครับ โอเค ส่วน action เป็นเลือก object ของเราแล้วก็ create นะครับ explosion ก็เหมือนกันครับ เราจะเอา random in range นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น screen ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นใส่เป็นหนึ่งคอมมา แล้วปิดนะครับ y ให้เป็นลบยี่สิบเพื่อให้มันอยู่นอก scene นะครับ โอเค run นะครับ เห็นไหมครับ มันสุ่มเกิดแล้วนะครับ ถ้ามันเกิดเยอะไป หรือเร็วไปแล้วก็ไปปรับเวลามันนะครับ ขออภัยครับ เปลี่ยนสถานที่นิดหน่อย อ่า มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้เรา run ดูใช่ไหมครับ อ่า แล้วมันเกิดขึ้นมาเยอะนะครับ เราก็ไปตั้งค่าที่ Event นะครับ Add Action นะครับ เลือก Timer นะครับ ที เอ นะครับ โอเค แล้วก็จะเพิ่ม Gravity ให้ Object ของเรานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็น Set to Value เป็น Random นะครับ Random Float in Range นะครับ เอาตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ โอเค รันดูนะครับ เห็นไหมครับ ความเร็วในการตกมันจะเริ่มแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ไปสร้าง Object อื่นๆที่เหลือกันเลยนะครับ ไปรอดูตอนผมสร้างครบเลยนะครับ ตอนนี้ก็สร้างมาครบทั้ง สิบ Object แล้วนะครับ มีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็ไปดู Event นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขั้นตอนเดียวกับตอนของ Event แรกเลยนะครับ เฮ้ย ของ Object แรกเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนคะแนนจากบวกทีละห้าเป็นบวกทีละสิบนะครับ ส่วนเมื่อ Object ของเราชนพื้นจะลบสาม ผมเปลี่ยนเป็นลบทีละห้านะครับ นี่นะครับ อีเวนต์ต่างๆก็เป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนเดียวกันเลยครับ รันดูนะครับ อ่า ออกมาเยอะแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำให้มันเปลี่ยนซีนเมื่อเราเก็บสกอร์ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราไปที่ก่อนอื่นก็ต้องสร้างซีนก่อนนะครับ บวกครับ นี่ครับซีนสองของเรา add text ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อความที่เราจะโชว์ครับ level สอง ร้อยยี่สิบ สีแดง apply นะครับ แล้วก็ตั้งตรงกลางนี้นะครับ ทีนี้ก็กลับไปซีนเดิมของเราครับ ปึ๊บ ไปที่ variable นะครับ global อ่า นี่นะครับ value of a global นะครับ เลือก scroll text เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ หนึ่งร้อย เราตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ โอเค เมื่อมันมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วทำไงนะครับ ให้มัน อ่า แป๊บนึงนะครับ เราจะโชว์ text ด้วยนะครับ เป็น text success นะครับ S U C C E S ร้อยยี่สิบ สีแดง ตัวหนานะครับ ให้มันโชว์ที่กลางจอแบบนี้นะครับ กลับที่ อีเวนต์ของเรานะครับ อ่า add event มาก่อนนะครับ แล้วลากขึ้นไปข้างบน เลือก variable นะครับ global นะครับ scroll text เหมือนเดิมครับ อันนี้คือเมื่อมันน้อยกว่า หนึ่งร้อย โอเค ให้มันซ่อน text ของเราไว้ก่อนนะครับ hide ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้พอมันมากกว่า หนึ่งร้อย แล้ว น้อยกว่านะครับ ตรงนี้ผิดนะฮะ น้อยกว่าตรงนี้นะครับ เมื่อมากกว่า หนึ่งร้อย แล้วก็ให้มันโชว์นะครับ โอเค พอโชว์เสร็จเราก็ต้องให้มันหยุด Object หยุดหล่นลงมานะครับ ก็เลือกไปที่ Apple เลือก Delete เลยนะครับ โอเค ทุก Object เลยนะครับ Banana Delete โอเค อ่า ครบแล้วนะครับ คือถ้าเราไม่ลบ คือตอนมันโชว์ข้อความมันจะหล่นลงมาเรื่อย แล้วแต้มก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ มันจะเปลี่ยนซีนไม่ได้ นี่ก็ไป เราทำให้มันโชว์สักห้า สักสามวินะครับ ไปที่ add new condition นะครับ ให้มันเป็น sub นะครับ เลือกไปที่ timer นะครับ เลือก value นะครับ ตรงนี้ให้มันตั้งเป็นสามนะครับ มันจะได้เวลาน่าจะพอดีที่สาม ตั้งชื่อตามแล้วแต่เราเลยครับ โอเค เมื่อครบสามวิ ให้ change scene นะครับ ไปที่ scene สองของเราครับ โอเค รันดูนะครับอ่า ครบร้อยแล้วครับ โอเคไหม Object มันหายแล้วครับ นี่พอครบสามวิก็จะเปลี่ยนเป็นเลเวลสองนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ